อืม ครับผมก็สวัสดีครับวันนี้ก็ถือโอกาสนะครับผมมาให้อาหารในช่วงช่วงกลางคืนนะครับประมาณหนึ่งทุ่มนะครับผมเนื่องจากว่าวันนี้นะครับติดภารกิจหลายๆอย่างนะครับผมก็ ปกติก็คือให้อาหารสองเวลาก็คือช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวลองไม่อาหารนะครับลูกกบชุดนี้นะครับชุดนี้ก็คือเปลี่ยนมาให้อาหารเบอร์สองแล้วนะครับผมก็หลังจากหางหดนะครับก็ประมาณย่างเข้าสัปดาห์ที่สองแล้วนะครับผมเพราะว่า ให้อาหาร กบเล็กนะครับเบอร์หนึ่งมามาอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับผมสัปดาห์ที่สองก็เริ่มกินอาหารเบอร์สองได้ก็คือต้องให้อาหารเบอร์สองนะครับเขาจะกินแล้วมันจะอิ่มท้องกว่านะครับผมก็โดยปกติแล้วก็ให้สองเวลานะครับถ้าเกิดใครต้องการนะครับที่จะให้ กบนะครับกินอาหารเก่งนะครับแนะนำว่าให้เปลี่ยนน้ำก่อนให้อาหารทุกครั้งนะครับนะครับถ้าเกิดใครขยันก็คือเปลี่ยนตอนเช้าก็คือให้อาหารนะครับแล้วก็ตอนเย็นก็คือเปลี่ยนแล้วก็ให้อาหารนะครับก็คือเปลี่ยนน้ำก่อนค่อยให้อาหารนะครับไม่ใช่ว่าให้อาหารก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรา ให้อาหารก่อนนะครับบางทีนะครับน้ำมันอาจจะมีกลิ่นหรือน้ำอาจจะเสียอยู่กบก็อาจจะ กินอาหารไม่เก่งเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนน้ำน้ำสะอาดนะครับตัวนี้นะครับกบจะค่อนข้างที่จะกินอาหารดีนะครับแต่โดยปกติแล้วนะครับถ้าเราไม่มีเวลาก็แนะนำว่าอย่างน้อยก็ วันละครั้งนะครับอาจจะเป็นช่วงเช้านะครับเราเปลี่ยนน้ำก่อนแล้วก็ให้อาหารแล้วก็ให้ตอนเย็นแล้วก็รุ่งเช้าอีกวันถัดมาแล้วก็เปลี่ยนน้ำให้อาหารก่อนแต่ถ้าเกิดใครไม่มีเวลาจริงๆก็อาจจะเป็นสองวันหรือสามวันก็ได้นะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ขึ้นอยู่กับสภาพน้ำด้วยนะครับผมปกติของผมก็ประมาณสองวันนะครับเต็มที่ก็คือสามวันนะครับแล้วก็เปลี่ยนก่อนครับอันนี้ก็คือเปลี่ยนน้ำไปแล้วนะครับในใน ช่วงเช้านะครับเดี๋ยวลองมาให้อาหารนะครับตอนนี้ก็คือเป็นอาหารเบอร์สองนะครับตัวนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวลองมาให้ดูนะครับ นะครับปกติก็คือถ้าเราเปลี่ยนน้ำก่อนเขาจะค่อนข้างกินอาหารเก่งนะครับ เดี๋ยวหว่านหว่านให้ทั่วนะครับ เดี๋ยวลองลองหว่านอาหารให้ทั่วนะครับ ด้านไหนอันนี้คลุมไว้นะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวกลัวฝนตกนะครับในช่วงกลางคืนเนาะ นะครับอันนี้ กบก็ประมาณ สี่ร้อยกว่าตัวนะครับผมก็เลี้ยงอยู่ในบ่อนะครับขนาด หนึ่งคูณหนึ่งจุดห้าเมตรนะครับผม ก็จะค่อนข้าง ก็เลี้ยงได้เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดกบโตก็ต้องขยายนะครับ บ่อนี้นะครับก็จะเลี้ยงได้อยู่กบจนจนกบอายุประมาณ หนึ่งเดือนเศษๆนะครับเกือบสองเดือนนะครับถ้าเกิดสองเดือนนี้ต้อง ต้อง ต้องแยกนะครับเพราะว่ามันจะแออัดไปนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครมีพื้นที่น้อยก็เลี้ยงใส่ท่อซีเมนต์ได้นะครับผมสามารถไปดูคลิปนะครับที่ผมเลี้ยงกบนะครับในท่อซีเมนต์นะครับเป็นท่อขนาดหนึ่งเมตรนะครับผมก็เลี้ยงกบได้อยู่ประมาณสามร้อยตัวนะครับผมประมาณสามร้อยตัวนะครับก็เลี้ยงจนถึงอายุสามเดือนนะครับย่างเข้าเดือนที่สี่ก็คือต้อง ต้องแยกนะครับเพราะว่ากบจะตัวโตมากนะครับผม ตัวนี้ก็คือเป็นกบที่ผมคัดไว้เตรียมไว้ทำพ่อแม่พันธุ์ในปีปีหน้านะครับผมเพราะว่า แต่ละปีผมจะต้อง เลี้ยงกบไว้ด้วยนะครับเพราะว่าผมจะไม่ค่อยไปซื้อกบพ่อแม่พันธุ์จากที่อื่นมานะครับส่วนมากก็คือจะ อาจจะ เก็บของตัวเองแล้วก็อาจจะมีบ้างที่ไปซื้อกับเพื่อนบ้านนะครับไม่ค่อยได้ซื้อจากฟาร์มนะครับก็ซื้อจาก เพื่อนบ้านแล้วก็เอามาเพาะนะครับอาจจะซื้อมาแค่ หนึ่งถึงสอง คู่นะครับหรือเต็มที่ก็ประมาณ สี่ห้า คู่แล้วก็ เอามาเพาะนะครับเพาะแล้วก็เก็บลูกออดไว้เลี้ยงเป็นกบไว้นะครับเพื่อผสมนะครับกับกบผมนะครับเพราะว่า ปกติแล้วกบผมก็เก็บไว้อยู่ประมาณสองปีนะครับสองปีหรือสามปีนะครับไม่ได้เปลี่ยนพ่อแม่พันธุ์นะครับแล้วก็ส่วนมากนะครับผมก็จะเลี้ยงกบไว้อยู่ประมาณสามรุ่นนะครับที่ใช้ทำพ่อแม่พันธุ์ก็คือรุ่นพ่อแม่นะครับอย่างอย่างเช่นนะครับอย่างเช่นกบรุ่นนี้นะครับเนี่ยกบรุ่นนี้ก็คือพ่อแม่ของรุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นที่หนึ่ง นะครับที่ทำพ่อแม่พันธุ์แล้วก็ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่สองนะครับไว้ทำพ่อแม่พันธุ์แล้วก็ลูกของกบ ชุดนี้นะครับก็เป็นรุ่นที่สามที่เก็บไว้ทำพ่อแม่พันธุ์แต่ว่าชุดที่สามจะไม่นำผสมพันธุ์กันเองนะครับก็คือต้องหา จากที่อื่นนะครับผมมา มาผสมนะครับเพื่อป้องกันเลือดชิดเนาะนะครับผม เดี๋ยว สังเกตเขาเริ่มกินนะครับเวลาหว่านก็เหมือนกันนะครับกบต้องหว่านให้ทั่วนะครับ หว่านให้ทั่วนะครับผมแล้วก็ค่อยๆหว่านแล้วก็ดูเขากินนะครับอย่าหว่านให้เยอะเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอาหารเหลือนะครับทำให้น้ำเสียนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะกบพวกนี้นะครับ มูลของมันมันก็มีกลิ่นอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดมีอาหารนะครับอาหาร เสียด้วยนะครับก็ทำให้น้ำค่อนข้างที่จะเสียเร็วเนาะ นะครับตัวนี้ก็อาหารก็หมดพอดีนะครับเราให้หมดเลยนะครับ ก็ กะประมาณเอานะครับผมกะปริมาณเอานะครับ เดี๋ยวก็ให้หมดแล้วนะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวดูนะครับว่าเขากิน อาหารเก่งขนาดไหนนะครับเนี่ย นะครับก็พยายามเปลี่ยนนะครับ ถ้ากบนะครับกินอาหารเบอร์ไหนได้เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับอย่าอย่าให้เบอร์เดียวตลอดนะครับเช่นถ้ากบเล็กเราก็ให้อาหารเบอร์หนึ่งนะครับกินอยู่ประมาณประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับสัปดาห์เศษๆนะครับแล้วก็ ถ้ามันสามารถกินอาหารเบอร์สองได้เราก็ให้เบอร์สองเลยถึงแม้ตัวเขาจะเล็กนะครับแต่เขาก็กินได้เราก็ต้องเปลี่ยนอาหารให้เขาเลยนะครับผมหลังจากให้เบอร์สองไปแล้วนะครับเบอร์สองนี้รู้สึกว่าจะให้อยู่ประมาณ ประมาณอีกอีกอีกสองสัปดาห์นะครับประมาณสัปดาห์เศษๆถึงสองสัปดาห์ก็ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนให้เบอร์สามนะครับผมเพราะว่ากบพวกนี้มันจะโตเร็วนะครับถ้ากินอาหารตาม ตามขนาดของตัวเขานะครับผมแล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกครั้งก่อนให้อาหารนะครับผม จะทำให้กบพวกนี้ ค่อนข้างที่จะ โตเร็วขึ้นมานะครับผมแล้วก็ ส่วนมากผมจะไม่ค่อยได้ใช้วิตามินหรืออาหารเสริมนะครับให้กับกบนะครับเพราะว่า ส่วนมากผมว่าถ้าเราให้อาหารเสริมหรือวิตามินเยอะไปมันก็ทำให้กบอ่อนแอนะครับแต่ถ้าเกิดนี้ผมเลี้ยงแบบ แบบธรรมชาตินะครับธรรมชาติเนาะไม่ค่อยได้ให้อาหารเสริมหรือวิตามินอะไรแล้วก็เลี้ยงแบบน้ำก็จะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับผมจะสังเกตถ้าเกิดใครดูคลิปผมเนาะตั้งแต่กบพ่อแม่พันธุ์แล้วนะครับผมการเลี้ยงกบในท่อซีเมนต์นะครับหรือในบ่อปูนแบบน้ำเยอะนะครับหรือเลี้ยงลูกอ๊อดนะครับน้ำจะเขียวเลยนะครับถ้าน้ำเขียวนี้นะครับต้อง อ่าไม่ต้องเปลี่ยนน้ำเนาะแต่เกิดเลี้ยงแบบน้ำน้อยแบบนี้นะครับเลี้ยงในท่อซีเมนต์หรือในบ่อปูนนะครับถ้า ถ้าสมมติว่าน้ำน้อยนะครับ อ่าถ้าน้ำน้อยก็ต้อง อ่าเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับอันนี้มันไม่ชัดนะครับมันไม่ชัดก็ ต้องขออภัยนะครับ อ่าเห็นแล้วนะครับผม มันไม่ค่อยชัดเนาะนะครับถ้าเกิดน้ำน้อยแบบนี้ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเพราะว่าน้ำเขาจะค่อนข้างที่จะเสียนะครับเสียเร็วนะครับแล้วก็ เสียบ่อยเนาะนะครับผมก็วันนี้นะครับเดี๋ยวถือโอกาสนะครับมาแลกเปลี่ยนนะครับ เรื่องการให้อาหารกบนะครับวันนี้ก็มาให้อาหารกบก็เลยพามาดูกบนะครับก็อย่าลืมนะครับคัดไซส์นะครับท่านว่าเราต้องการให้กบกินอาหารเก่งโตไวก็คือคัดไซส์เขาด้วยนะครับเพราะว่ากบต่างไซส์นะครับเขาก็จะกัดกินกันนะครับแล้วก็ตัวเล็กเขาจะไม่ค่อยกินอาหารนะครับเพราะว่ากบตัวโตเขาจะมาคาบนะครับอาจจะมาคาบมากัด นะครับเพราะฉะนั้นในการคัดไซส์ก็ไปดูคลิปของผมได้นะครับเกี่ยวกับการคัดไซส์กบนะครับว่าคัดแบบไหนคัดขนาดไหนนะครับ ก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับผมก็เดี๋ยว วันนี้นะครับมีโอกาสให้อาหารนะครับผมก็มืดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยว มันค่อนข้างดึกแล้วนะครับเดี๋ยวกลับเข้าบ้านเนาะนะครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการให้ผมทำคลิปอะไรนะครับก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องการเพาะกบเลี้ยงกบนะครับหรือการเพาะปลาดุกการเลี้ยงปลาดุกนะครับผมก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับถ้ามีโอกาสก็จะมาตอบหรือมาแลกเปลี่ยนให้ถ้าเกิดต้องการให้ทำ คลิปเกี่ยวกับประเด็นไหนนะครับผมก็สามารถ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับถ้ามีโอกาสก็จะมาทำคลิปมาแชร์ประสบการณ์นะครับให้กับหลายๆท่านหรือทุกๆท่านหรือผู้ที่สนใจครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เจอกันช่วงค่ำๆนะครับช่วงนี้ก็มีโอกาสถ่ายคลิปช่วงค่ำเนาะ นะครับก็อยากให้ดูกบช่วงค่ำแล้วก็ลูกอ๊อดช่วงค่ำด้วยนะครับผม ก็คงไม่เป็นไรนะครับภาพอาจจะไม่ชัดก็ต้องขออภัยไว้ณ โอกาสนี้ด้วยนะครับผมก็ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ ติดตามและให้กำลังใจนะครับในทุกๆคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ